ใช้ Koreaking รุ่นนี้แล้วจะไม่อยากกลับไปใช้กระทะใบเก่าอีกเลยค่ะ ไม่อยากให้รีบเชื่อแต่จะทดสอบให้ดูไปพร้อมๆกัน หนึ่ง ไม่ติดกระทะ แม้จะไม่ได้ใช้น้ำมันเลย เพราะว่าเขามีการเคลือบผิวกระทะถึง เจ็ด ชั้น และยังได้ใบรับรองมาตรฐานอีกมากมายในระดับสากล จากที่ลองใช้มาไม่ว่าจะทำเมนูยากแค่ไหนนะคะ ต่อให้ทำอาหารไม่เก่งอาหารทุกจานก็สวยเหมือนมีเชฟมาทำให้ถึงบ้าน สอง ประหยัดเวลาในการทำอาหาร เพราะเขาออกแบบมาให้กระจายความร้อนได้เร็ว อาหารสุกทั่วถึง Koreaking รุ่น Colormic มีให้เลือกใช้ถึง สอง ขนาด ไซส์เล็กก้นแบนหน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เซน และไซส์ใหญ่ก้นลึกหน้ากว้าง ยี่สิบหก เซน ช่วย save น้ำมันที่ใช้ในการทอดด้วยค่ะ เพราะน้ำมันจะท่วมอาหารได้ในปริมาณที่น้อยกว่าตอนใช้กระทะทั่วไป สาม ตอบโจทย์ได้แทบทุกเมนู เพราะเขาทำได้ทั้งต้มผัดแกงทอด ยิ่งถ้าครัวของเราเล็กไม่อยากมีกระทะหลายใบ มีใบเดียวใบนี้ใช้คุ้มเลยค่ะ ประหยัดพื้นที่ในครัวอีกด้วย สี่ ใช้ได้กับเตาทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊ส เตาไฟฟ้า เตาเซรามิก จะใช้งานหนักแค่ไหนก็ทำความสะอาดง่ายไม่เปลืองแรงขัด และ ห้า ดีไซน์สวยมินิมอลเข้ากับบ้านทุกสไตล์ ยิ่งถ้าใครเป็นสายคอนเทนต์อาหารนะ อยากเชียร์ให้มีรุ่นนี้มากๆเลยค่ะ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนกระทะใหม่ต้อง Koreaking รุ่น Colormic พิกัดที่เดิมอยู่ในตะกร้านะคะ